คือวันนี้มิวจะมาถ่ายคลิปเด็ก18ใช้เงินวันละเท่าไหร่ แซ่บดูแดดตอนนี้ดิ ออกจากบ้านก็คือไม่นะคะ อันนี้สไปซ์ เฮ้ยข้าวร้อนๆทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมมิวถึงมาเปิดคลิปแบบนี้คือวันนี้มิวจะมาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์เด็ก18ใช้เงินวันละเท่าไหร่อันนี้ที่กำลังจะกินนะคะก็คือข้าวเช้าของมิวนั่นเอง ข้าวเช้าของมิวก็คือมิวแม่ทำ หมูยอนะคะ น่ากินปะ เห็นแล้วน้ำลายไหลอ่ะ แล้วก็ แกงมัสมั่นใช่ไหม ใช่ละ กินฉ่ำค่ะข้าวเช้านั่นก็คือเป็นข้าวฟรีเนาะเพราะว่าแม่ทำให้ก็คือฟรี แซ่บก็คือมิ้วใส่ชุดนอนนะคือยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นมาคือจับกล้องถ่ายคลิปเลยนะคะโอเคเดี๋ยวมิ้วขอตัวไปกินก่อน
หลังจากที่เราได้กินข้าวเสร็จนะทุกคนเราก็เริ่มทำงานต่อนี่คืองานที่มิวต้องทำทุกวันนะล้างหน้าบ้านไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงผอมเพราะว่ากินเสร็จแล้วก็ทำงานกินเสร็จแล้วก็ทำงานนะคะ
One week later.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 12 โมงแหละก็ต้องออกไปหาแม่แล้วสิ่งสำคัญก็คือการเลือกเสื้อผ้านะคะต้องมานั่งเลือกก่อนที่จะอาบน้ำนะคะโอเคเดี๋ยวเลือกก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทันในที่สุดเราก็มีตู้เป็นของตัวเองแล้วนะคะนั่นก็คือตู้เก่าของพ่อนั่นเองเอามาใช้อันนี้คือไม่จำเป็นต้องซื้อเพราะว่ามันมีอยู่แล้วล่าสุดมิวเพิ่งใส่ตัวนี้ไปตัวนี้สวยมากน่ารักอะ ใส่กับอะไรดีอันนี้กางเกงตัวนี้มันหลวมนะทุกคน มิวเห็นในเน็ตเขาทำแบบเนี้ย ย้ายไปตรงนี้เนาะ แล้วก็ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ มิวขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้นะคะก็แต่งตัวเรียบร้อย ชุดที่ได้ออกมานะคะก็คือไม่ได้เอากางเกงขายาวเมื่อกี้เพราะว่ามิวต้องไปใส่วันปัดฉิมอันนี้น่าอาจจะซีๆนะคะเพราะว่าลิปสติกไม่ได้อยู่กับตัวเองคือขนมถ้าไปซื้อแบบชิ้นละอันก็น่าจะประมาณ3 บาทเนาะขอกินก่อน ทุกคนว่าสีส้มเนี้ยรสอะไร ดูแดดตอนนี้ดิ ออกจากบ้านก็คือไม่นะคะ ออกเดินฉาง มิวอาจจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าอันตราย ตอนนี้ถึงร้านแล้วนะ แม่ ไม่อยู่แน่ๆทรงนี้ ถึงร้านแล้วโอ้ย ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ลิ้นเหลือ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมมิวถึงมาร้านบ่อยจังอะไรเงี้ยก็คือมิวต้องมาช่วยแม่ขายของนะคะหรือว่ามาซื้อของเองก็ไม่รู้ มิวใส่ไปแล้วดูดิมันน่ารักมากเลยทุกคนน่ารักปะ มิวคิดอยู่ว่ามิวจะใส่ไปเรียนเพราะว่ามิวมีสายตาสักประมาณ 100อะแบบข้างนี้ข้างซ้ายจะเยอะหน่อย ข้างขวาจะแบบเห็นชัดเลยมันจะเป็น0นี่ก็จะใส่แค่25 25ก็คือสำหรับสายตาปกติ แต่ถ้า100นี่ก็คือมันจะเริ่มไม่ปกติละสายตาเริ่มเยอะ การใส่แว่นมันก็ช่วยได้นะทุกคน มันจะทำให้แบบสายตา สมมติว่าทุกคนไม่ได้ใส่แว่นใช่ไหมแล้วทุกคนมองไม่เห็นอะทุกคนจะอยู่แบบเนี้ย มองไม่เห็นแล้วทุกคนก็ยิ่งเล็ง ทุกคนก็จะยิ่งปวดตา พอปวดตา มันก็จะทำให้ตาเราเริ่มแบบอาการหนักอะ เก็บก่อนเก็บก่อนเอาไว้ใคร นี่นะคะข้าวมันไก่เหมือนจะหิวแต่ก็ยังไม่หิวอ่ะ อ๋อไม่ใช่ข้าวมันไก่แต่เป็นเป็ด
ของแม่ น้ำหอมเนี่ยของแม่
ใช่เอามาพ่อไปใช้อ่ะ
เออ บอกพ่อกูว่าแล้วไม่มีผิดหรอกพ่อมึงเนี่ยแหละ
บอกพ่อให้ซื้อของตัวเองพ่อบอกว่าไม่เอาใช้ของแม่มึงอะเขาบอกว่าใช้ด้วยกันเป็นครอบครัว ASMR ก็เป็นเวลา4 โมงแล้ว4:05นะซื้อข้าวมากิน เท่านี้ก็ถือว่าอิ่มแล้ว แล้วที่เจ๊กันให้มาอีก อิ่มเลยคืนนี้ พรุ่งนี้ไม่ต้องกินแล้วคืออิ่ม อิ่ม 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 โค้ก อันนี้สไปซ์ สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันใหม่ ก็คือเมื่อคืนมิวได้ไปสรุปมาแล้วว่ามิวกินอะไรไปบ้างมิวได้นั่งดูคลิปตัวเองคือกินเยอะไม่ไหวทำไมถึงกินเยอะขนาดนั้นทำไมถึงเป็นคนตะกะได้ขนาดนั้น ก็คือสรุปแล้วนะคะมิวก็กินได้สักประมาณมีน้ำแข็งหลอด3 บาท แล้วก็ขนมอีก 20 บาท สรุปแล้วรวมเป็น 23 บาท คือวันที่ถ่ายคลิปมีคนให้ข้าวมาก็ขอบคุณมากค่ะแบบลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากเลยจากที่ต้องเสียแบบเยอะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าปกติวันละแบบประมาณก็200-300อยู่ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายมีทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างนะจ๊ะ โอเคไปละบ๊ายบาย